กบฏธรรมเถียร บัณฑิตติดไฟและไพร่ชาวนา กบฏไพร่ครั้งแรกในสมัยพระเพทราชา รัชกาลสมเด็จพระเพทราชาเป็นยุคสมัยที่มีความวุ่นวายทางการเมืองสูง เพราะมีการก่อกบฏเกิดขึ้นมากที่สุดยุคสมัยหนึ่ง แม้ว่าการปฏิวัติของสมเด็จพระเพทราชาเพื่อกำจัดฟอลคอนและอิทธิพลของฝรั่งเศสออกไปจากสยาม จะได้รับการสนับสนุนจากทั้งพระราชวงศ์ชั้นสูง ข้าราชการ พระภิกษุสงฆ์ และราษฎรจำนวนมากในระยะแรก แต่เมื่อพระอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์สองพระองค์คือ เจ้าฟ้าอภัยทศและเจ้าฟ้าน้อย ที่หลายฝ่ายนับถือว่าเป็นรัชทายาทโดยชอบธรรมถูกสำเร็จโทษ แล้วสมเด็จพระเพทราชาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเอง หลังจากสมเด็จพระนารายณ์สวรรคต ทำให้เกิดกระแสตีกลับไปต่อต้านสมเด็จพระเพทราชาแทน หลักฐานชั้นต้นคือจดหมายเหตุของบา